ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับ กำลังเดินทางไปงานนะครับผม วันนี้เจอกันแน่นอนครับงานอยู่ไหนนะ เขาเปิดงานอยู่ไหน
สระบุรีแก่งคอยครับว่าแก่งคอย
ค่ายอะไรนะค่ายลูกเสืออะไรอะ อัปเดตงานตัวเองหน่อย มีใครอยู่บนรถบ้างครับมีน้องเวฟนะครับน้องโบ๊ทแล้วก็น้องอาร์ตน้องกีตาร์น้องแม็กแล้วก็น้องชอปเปอร์แล้วก็พี่พลละครับครับผม
วันนี้อยู่ที่ค่ายลูกเสือภูกระเหลี่ยง
ภูกระเรียงอำเภออะไรครับโอ้ยตำ
อำเภอแก่งคอยตำบลชะอม
บล ชะอมนะครับ ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย มาร่วม มีงานราชกระบังวันที่25กันยายนนะครับเจอกันแน่นอนร้านเบียร์ลาดกระบัง โอ้จำเลยเบอร์เต็มงาน น้องยูรินะครับใน part ของคอนเสิร์ตนะครับ มีน้อยมากเพราะว่ามัน น้องมาในโปรเจกต์ที่2ต้องจ้างเพิ่มนะครับในส่วนของเจ้าภาพนะครับในส่วนของผู้จัดหรือว่าอะไรต่างๆแต่ ในหมวดของคอนเสิร์ตประเภทรถแห่นะครับสามารถเลือกได้เลย เลือกมาได้เลย เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับวันที่8เนาะสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคาม นะครับ
นี่เหรอ
ที่ตลาดวังยาวนะครับของ กองประกวดมิสแกรนด์มหาสารคามเนาะ ใน รอบ ความสามารถพิเศษนะครับในรอบการประกวดความสามารถพิเศษนะครับวันที่8พฤศจิกาตลาดวังยาวนะครับเจอกับโตเกียวมิวสิกแน่นอนนะครับ ในการประกวดรอบ ความสามารถพิเศษของน้องๆ มิสแกรนด์มหาสารคามพี่น้องเลย เจอกับโตเกียวมิวสิก นะครับ ไม่ได้มาหลักๆอยู่3คนนอกนั้นมาหมด ศิลปินนอกนั้นมาหมดไม่ได้มาหลักๆอยู่ที่3คนก็คือ1เจนนี่ซีโฟก้องวายุนะครับต้องบินไป เล่นคอนเสิร์ตนะครับที่ไต้หวัน ส่วนคุณครูชินจังก็ไม่ได้มาเพราะครูชินจังต้องเตรียมงานบวช ครูชินจังเราสีบวช นะครับ งานวันนี้ได้ข่าวว่างานวันนี้ใหญ่มากครับเป็นงาน festival เหมือนกัน สมทบทุนนะครับสมทบทุนสร้างอาคารอเนกประสงค์นะครับให้กับโรงเรียน นะครับพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจหน้าเวทีตอนแรกกันหลายๆเด้อ ถ้าเดือนนี้คิวรถแห่เราหลังจากวันที่17เนี่ยขออนุญาตนะครับไม่ได้รับงาน1อาทิตย์เพราะว่า นะครับรถแห่ประสิทธิ์ไปจูนเสียงแกจะไปจูนเสียงแล้วก็ ทำเสียงใหม่ ให้ระบบมันดีกว่าเดิมในส่วนของรถแห่เนาะ ครูชินจังบวชกี่วันครับครูชินจังไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะบวชประมาณ14วัน ไม่14วันก็7วันพี่น้อง
ยังไงนี่
น้องเจนนี่นะครับ
สีหน้าเหรอ
ลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่14นะครับเนื่องด้วยน้องนี่มีกิจ อันสำคัญนะครับ เป็นธุระปะปังของเขาแหละนะครับแต่เขาต้องไปเคลียร์ในส่วนของเรื่องส่วนตัว เป็นที่บอกที่พักเพื่อนนี่แหละเพื่อนว่าเพื่อนสิเคลียร์นะครับ น้องแดนเซอร์ตื่นแล้ว ครับก็นอน นะครับเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างสนุกไหม นี่เขาบอกเห็นไหมเนี่ยน้องเวฟเต้นครั้งแรกเยี่ยมมากเยี่ยมหมายถึงว่า
เยี่ยมยอยักษ์ใช่ไหมไม่ใช่หอหีบใช่ไหม
เยี่ยมเยี่ยมมา
โอเค
ทักทายแฟนคลับ FC หน่อย
ครับสวัสดีครับน้องเวฟโตเกียวมิวสิคครับ
โอ้ย <laughs> อ่า
ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้กันเมื่อคืนเพราะว่ามานั่งดูอ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเป็นพลังบวกให้เราแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราเยอะมากแล้วก็มีแรงที่จะพัฒนาต่อสู้ต่อไปในวันข้างหน้าใช่ครับ
อ่า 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 ครับ มันแตกต่างกันเนาะระหว่าง
อะไรนะ
งานผับแล้วก็งานกลางแจ้งเนาะเดี๋ยวเราค่อยปรับไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ได้ครับ
ครับ
Sticky
เรามันหล่ออยู่แล้วแหละ
rice
<laughs> ต้องพัฒนาต่อไป
ฝากนะครับฝากติดตามนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะไอ้เต้าอ่อนผู้ใดว่าเต้าอ่อน
grill grill มันก็แปลว่าย่าง
ตาอ่อน <laughs> เว็บนี่แหละใช่ต้อง
เวฟบอกเวฟอ่อนเอาไหนลองอ้อนนี่มันอ้อนยังไงวะเต้าอ่อนไหนดูสิ
พี่ๆทุกคนครับก็อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้น้องเวฟที่
เอา กิว
อ่า
ไลฟ์สดสระบุรีคืนนี้ด้วยนะครับ
เราต้องกิว โอ้แต่ละอย่าง
อ่า
แต่ย่างข้าวเหนียวใส่
ช่องทางในการติดตามมีไหม
ช่องทางในการติดตามนะครับก็อย่าลืมติดตามที่เพจเวฟโตเกียวมิว
ไข่ ยอด กิว sticky rice with
สิกนะครับแล้วก็สามารถเข้าด้อมที่กลุ่มไลน์หน้าแฟนเพจได้เลยครับ
อ่
ก็มา
พี่ปาร์ตี้บอกว่าเต้าอ้อนจะเปมาลัยในด้อมนะแกบอกเนี่ย
ได้ครับขอบคุณมากครับก็อย่าลืมมาให้ออนเยอะๆนะครับ
เปิดด้อมซะบอกกู
<laughs>
เมื่อยไหมน้องเวฟครั้งแรกสู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้
ครับก็มีขาอ่อนนิดนึง
โอ้ยครั้งแรกมันก็อ่อนธรรมดาแหละ การเต้นพี่กีเป็นไรเนี่ยพี่กีเป็นอะไรเนี่ย
พี่โบเออออก เปล่า
เอาชิบหายแล้วอ่าน
อันนี้หลับตลอด
หลับเหนื่อยเหนื่อย
ก็หลับตลอด
น้องเหนื่อยน้องเหนื่อยโอเคขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผู้สัญญาณพยูอีกขั้นหนึ่งครับกับกล่องวายุ นะครับ คิดถึงน้องแม็ก
แล้วผม
นี่น้องแม็กอยู่นี่ครับพี่แม็กอยู่นี่นะ
ครับ
<laughs> ชัปเปอร์ เจนนี่ไปไหนเจนนี่นะครับวันนี้น้องนะครับลาน้องจะถึงวันที่14นะครับ เนื่องด้วยกิจธุระสำคัญนี่แหละเดินทางปลอดภัยขอบคุณหลายๆเด้อ
เดี๋ยวคอนโด
ไปเคลียร์คอนโด นะครับผู้ใดสนจิตสนใจนะครับอยากเช่าคอนโดใหญ่แห้งนะครับสอเจนนี่เพื่อนบ่ธรรมดาเด้อยากเห็นกล่องคู่จิ้นจังเตนี่ว้าว เดี๋ยวครับมีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมว่าผมสิไปเซา ไป สื่อสาครับพี่น้องครับสื่อสาปลาไหม ที่แบบ สื่อสายังไงนะครับโซปุ๊บแล้วก็ เราเอาทีมงานโตเกียวมิวสิกเนาะลงไปจับป่า เก็บไปตัวทีทั่วแดนผู้จัดการเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ผมเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แต่ว่าเป็นคนที่บ่คือหมู่ เนี่ยผมตั้งแต่เล็กจนโตก็คือผมเนี่ยเป็นคนแบบจบแล้วผมไปใช้ชีวิตกรุงเทพไปเรียนต่อนะครับที่กทมไปใช้ชีวิตนะครับ เป็นคนกรุงเทพ นะครับ แต่ก่อนก็เป็นผู้จัดการให้กับ ศิลปินในเครือของแกรมมี่นะฮะ แล้วจังไดมาอยู่น้ำพยาบาล อำเภอละหานทราย บางคนสิว่าเอ้า ข่อยอยู่ บุรีรัมย์อำเภอละหานทรายเจ้า บ่แม่นเขมรบ่ข่อยบ่แม่นเขมรนะครับ ถิ่นฐาน แต่เดิมมาว่าซั่นว่า ผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเป็นคนอำเภอบุณฑริก นะครับ อยากจะโกโหติกาผมอยู่นั่นนะครับ พอจะพอ หน้าสดก็ดูดีไม่ต้องใส่แอปขอบคุณครับขอบคุณครับผมนางรองคนอำเภอนางรอง เนี่ยเป็นคนนางรองเหรอ อาผมก็อยู่นางรองนะ อาผมเปิดร้านขายข้าวนะครับ ใช้นามสกุลเหมือนกันนี่แหละนะครับ ร้านข้าวมันไก่ศรีสุพรรณสาขาที่7หรือเปล่าของแกนะครับอยู่ที่อำเภอนางรองตรงข้ามโรงพยาบาลนางรองเลยนะครับ ได้ร่วมแน่นอนครับวันที่16นี้ ชอปเปอร์วันที่16นี้เรามีกิจกรรมอะไรนะอะไรนะสปอร์ตอะไรนะ
อ๋อ
แชมเปี้ยนชิพ
เราจะไปเตะบอลกันครับวัน
<laughs>
ที่16จะมีการแบบว่าเล่นกีฬากันนิดนึงนะครับผม ก็ จริงๆอยากรู้ต้องเข้ากลุ่มปิดครับ ต้องรอดูกลุ่มปิดว่า ใครจะเตะกับใครบ้างหมายถึงว่าเราจะแบ่งทีมกันยังไงอะไรยังไงเนี่ยอันนี้คือ
เตะใครเตะใครอ่ะ
เตะเตะบอล
อ๋อ อ๋อเตะบอล
จะไปเตะบอลกันนะครับผม
บอลอยู่ไหนบอลมันนอนเราเตะ
มัน
นู่นไงบอลนอนอยู่เตะบอล
ครับผมก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมเด้อเขาบัตรไอ อย่างนี้เขาไปเตือนเราเบาลิ้นวัดกันวะ
เอาดี เขาบัตรมาแต่
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับผมซื้อบัตรนะครับผมกลุ่มปิด129 บาทนะครับทักไปที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเลยได้เลยนะครับผมทีมซัปเปอร์นี้
ปังมากปังมากไม่ไหวนะ
ต้องรอดูนะครับผมรอดู อาจจะให้ผู้กำกับโพสให้ผู้จัดการ
พูดอะไร
ผู้กำกับ
โพส
นะฮะ ไม่ค่อยทำอะไรแล้ว
ชื่อดีเป็นผู้กำกับแล้ววะ ให้ผู้จัดการโพสเป็นประตูให้นะครับผม
ตายแล้ว อย่าเตะอัดจมูกผมนะของแท้ นะครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับใน EP ที่24นะครับ <laughs> ต้องให้พจกจับเป็นประตูโอ้ยค่อยเป็นศูนย์หน้าดิเนี่ยกีฬาโคกครับจังหวัดนี่ค่อยเนี่ยสมัยก่อนออกว่า อยากเลี้ยงข้าวผู้บ่าวค่ะมาเด้อ อยากเลี้ยงผู้ใดเนี่ยในรถนี่มีแต่ผู้บ่าวด้วยเนี่ย1 2 3เอาบอลหายบอลได้ขึ้นรถมาไหม เอานอน6 7กับโชเฟอร์เป็น8นะครับ8คน น้องลีโอซีแกมไปด้วยไหมไปจ้า วันนี้ไปนะเลี้ยงทุกคนค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้โอ้โอ้รถขยงครับวันนี้เจอกันที่ค่าย
ค่ายภูกระเรียงครับผม
ภู
ค่ายภูกระเรียงครับ
กระเรียงตำบ
ตำบลชะอม
ลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัด สระบุรี นะครับ วันนี้ไม่ใช่แค่โตเกียวมิวสิกนะไม่ว่าจะเป็นพี่เด่นชัยวงศ์สามารถแล้วก็ครูเต้ย งานเขาเริ่มตั้งแต่18 นาฬิกานะครับ น้ำตาลไม่ได้มาจ้าน้ำตาลไม่ได้มาเนาะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์นะครับให้ได้ตอบคำถามให้ได้พูดคุยกันเหมือนเดิมขอบคุณมากครับ มาได้ครับกินข้าวกับ กะเพราทะเลรวม นะครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่ ร้านค้านะครับซึ่งเพิ่นปิดแล้วแต่ว่าเพิ่นก็เปิดในเฮา ภูกระเหรี่ยงว่ะ
อืม
นะครับเย็นนี้เจอกันนะครับที่ค่ายลูกเสือภูกระเหรี่ยงนะครับ ตำบลยังวะ
คน น้องยังใช่ไหม
สวัสดีครับ เจอกันแน่นอนครับที่ค่ายลูกเสือภูกระเหรี่ยง ได้กินข้าวแรง มาถึง เช้า ข้าวเช้ามาเช้านี้สุดข้าวต้มโรงแรมนะครับ 4 ทุ่มครับผม วันนี้ 22 นาฬิกานะครับถึง เที่ยงคืน เราได้กินข้าว ตอนรีสอร์ทเพิ่นบ่มีหยัง สองโมง สายห้า ผมมากินข้าวอยู่ฟังว่าอยู่เพิ่นกินข้าวอยู่เนี่ย วันนี้เข้าไปยืมรถรีสอร์ทเนาะ คุณแม่ผู้เพิ่นดูแลรีสอร์ท ไปยืมมอเตอร์ไซค์แล้วมาครับ มากินข้าวครับ เห็นกองวายุอยู่นี่กองวายุ
มาเลยครับกินเขาแล้ว
กินข้าวกินข้าวกินข้าวกินน้ำ อ๋อว่าวิทย์ นะครับเป็นยาชูกำลังชนิดหนึ่งครับชิ้นจังอยู่ห้องเด้อชิ้นจังขี้คร้านมากมาชนว่าครับช่างน้องของน้องขี้คร้านครับปล่อยน้องอดอยู่นั่นแหละเนาะเพิ่นหิวเพิ่นก็บ่อยากหมู่ดอก มันเสี
มันกินแล้ว
ยงขนมกินกับเยอะแยะ บอก
มันกินแล้ว
มันกินแล้วว่าติ
มันกินอยู่หนางาน
โอ้วันนี้ได้ไอ้ <laughs> มีในมอไซค์นะครับคุณแม่ผู้คนดูแลรีสอร์ทนะคุณแม่ เออเอาบัตร เบิ่งกับเบิ่งบอกกัน โอ้ยพี่น้องก็ได้ เราคือจะตามมองบน ของมาอยู่ไปเห็นยังไงบ่สบายใจบ่เนี่ย
เครียด
เครียดบ่ คอยไปสั่ง
เครียดมาเนี่ย3 อาทิตย์แล้ว
บ่ คอยไปสั่งกะเพราทะเลกินตามเจ้าเด้อ น้ำมาเด้อมาสั่งมาครับ แซ่บเด้อ
เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท
อีนี่นะ ส่งบทที่พระเรียนแล้วสิ มาเด้อ ก็เจ้าก็แกงอย่าแกงน้องแกงผู้ใดเนาะ อ๋อแกงที่จังบ่กับพ่อได้หยอกกันตัว คนเป็นทหารเนาะชื่ออย่าง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ